สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเขียนข้อความล่องหนครับหรือจดหมายล่องหน นั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะใช้กระดาษ A4 นะครับแต่ถ้าเราใช้พวก กระดาษสมุดนะครับจะเห็นดีกว่านะครับ กระดาษ A4 มันขาวเกินนะครับมันก็จะ เห็นไม่ค่อยชัดนะครับต้องเขียนตัวใหญ่ๆหน่อย อันนี้ก็วิธีการทำงานของมันนะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเรามาวางบนน้ำนะครับมันก็จะเห็นข้อความที่เรา เขียนเอาไว้นะครับ ในการทำก็ไม่ยากครับหนึ่งนะครับก็นำกระดาษมา2แผ่นนะครับ มา2แผ่น แผ่นแรกนะครับให้เราจุ่มน้ำนะครับ วางบนน้ำไว้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็ยกออกเลยครับไม่ต้องรอนานมากนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเปื่อยนะครับ จากนั้นเรามาวางบน ที่นิ่มๆนะครับบนสมุดหนังสืออะไรก็ได้นะครับ วางเรียบๆนะครับ แล้วก็เอากระดาษที่ยังไม่ได้จุ่มน้ำนะครับมาวางทับครับ แล้วก็เขียนข้อความ บนนี้ได้เลยนะครับแต่อย่ากดแรงมากนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ขาดได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเขียนตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเขียนตัวเล็กๆเล็กๆได้นะครับถ้าเราใช้พวกกระดาษสมุดนะครับ อันนี้ กระดาษถ้ามันขาวเกินไปมันจะทำให้มองเห็นยากหน่อยนะครับเรามาลองดูกันนะครับ นะครับเขียนง่ายๆนะครับ นี่เราก็จะเห็น อักษรที่เราเขียนอยู่นะครับ ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็เอาอันนี้นะครับมาตากแดด มาตากแดดได้เลยครับ เอาวางตากแดดนะครับก็รอให้แห้งนะครับ สักพักหนึ่ง นะครับแนะนำไม่ใช่พวกกระดาษสมุดนะครับ สมุดจะดีกว่าแต่ถ้าเกิด เป็นกระดาษ A4 หาที่มันไม่ขาวมากนะครับมันก็จะ ทำให้ ตัวอักษรชัดเจนขึ้นนะครับเวลาเรา วางบนน้ำนะครับ ก็รอให้แห้งก่อนแล้วก็ค่อยมาดูกันใหม่ครับ ครับตอนนี้เอกสารที่เราทำไว้ก็แห้งแล้วนะครับ อันนี้ก็มันจะยับๆนะครับพอแห้งแล้วแล้วก็ถ้าจะให้เรียบก็ไปวางทับในหนังสือหรือสมุดนะครับมันจะได้เรียบขึ้นนะครับนี่เรามาลองดูข้อความกันครับ นะครับ ไม่ว่าจะปรากฏหรือเปล่านะครับก็ลองวางในน้ำนะครับ นะครับ ก็จะเห็นขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่ากระดาษมันจะขาวไปหน่อยก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ ตอนที่ผมมองนี่มันเห็นชัดนะครับ แต่ว่า ทางกล้องไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับไม่รู้จะเห็นชัดกันไหม แต่ของผมนี่เห็นชัดมาก จะปาดให้ดูนะครับว่ามีตัวอักษรขึ้นมานะครับ นะครับไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วย กดติดตามช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ